เรื่อยๆกวาดล้มตลอดกวาดล้มตลอดจนครูเขาแบบ มันไม่ไหวแล้วนะครับแล้วคุณครูก็เลยแบบอ่ะงั้นออกไปถนนใหญ่กันดีกว่านะครับคืนปล่อยไว้แบบนี้ครูต้องวิ่งมาเก็บตลอดเลยแล้ว คงไม่ไหวแล้วอ่ะครูบอกงั้นไปออกไปข้างนอกกันนะครับโอเคครับออกไปข้างนอกแล้วก็ครูก็บอกว่าอ่ะ ไปด้านข้างนะครับเป็นซอยแคบๆด้านข้างเป็นซอยหมู่บ้านนะครับเป็นซอยหมู่บ้านแล้วก็ วิ่งไปครับวิ่งไปนะครับพอวิ่งไปเสร็จเนี่ยนะครับซอยหมู่บ้านก็จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งคนเดินมีทั้งรถเข็นซาเล้งอะไรมากมายนะครับก็ขวักไขว่กันทั้งเราก็ไม่กล้าไงเราก็ไม่กล้าแล้วก็แบบมือสั่นแบบกลัวมากครับกลัวแบบ มือคือ ผมก็ไม่เข้าใจแบบคุณพี่เขาก็เดินคุณพี่เขา ที่เดินเข็นรถเข็นเนี่ยเขาก็แบบหันมามองเขาหันมามองแล้วใช่ไหมครับเขาก็ประมาณว่า แกขับรถ ดูเหมือนว่าเขามีความมั่นใจในตัวผมมากเลยนะว่าผมเนี่ยจะขับผ่านไปได้อย่างสะดวกสบายครับผมก็บอก พี่จะมั่นใจในตัวผมมากเกินไปหรือเปล่าครับผมเพิ่งขับวันแรกนะครับผม ก็ยังสั่นๆนะแต่ผมเข้าใจว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่าวันนี้เป็นวันแรกของผมนะครับ <laughs> นะครับผมก็พยายามขับไปครูก็บอกหันหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนครูเขาก็คอยบอกตลอดนะแต่คือเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าหมุนขวาเนี่ยเพื่อหักหลบเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องหักหลบเท่าไหร่ไม่รู้ต้องหมุนไปหมดสุดไหมต้องหมุนแบบหมุนหมดไหมแล้วเท้าต้องเหยียบเบรกเติมคันเร่งอะไรแล้วรถแกนะครับคือมันเป็นรถแจ๊สนะครับเป็นรถแจ๊สที่แบบเป็นรถแจ๊สสีเหลืองนะครับมันก็ออกแนวแต่งซิ่งหน่อยนะครับคุณครูเขาก็จะออกแนวแต่งซิ่งแบบ รถแจ๊สโหลดนิดๆอะไรเงี้ยใส่ล้อแม็กแล้วก็สีเหลืองนะครับออกแนววัยรุ่นซิ่งๆเลยนะครับ แล้วคันเร่งเนี่ยพอเราแตะนิดหน่อยปุ๊บมันพุ่งแล้วแตะปุ๊บพุ่งแล้วนี้เราก็ไม่ชินไงพอไม่ชินปุ๊บเรามันก็เป็นเหมือนว่าเราอะไป เหมือนว่าเราไปแกล้งคนที่เขาเข็นรถเข็นอะเขาคงแบบไอ้นี่แหม่ โชว์เหนือจริงๆเลย รถก็แต่งซิ่งยังจะมาขับซิ่งในซอยแคบๆอีกหารู้ไหมว่าอันนี้คือวันแรกที่ขับในซอยเลยนะครับก็โอ้ตื่นเต้นครับมือนิ่งแบบเหงื่อแตกเต็มมือเลยนะครับก็จบลงไปวันที่2นะครับ วันที่2นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราทำได้ดีแค่ไหนนะครูก็บอกคุณตั้มทำดีมากขับดีมากนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาชมเพราะว่า ให้มันจบๆไปหรือว่าอะไรยังไงแต่ความรู้สึกเราคือเราก็ยังไม่โอเคนะไปเรียนมาก็ยังไม่โอเคนะครับ ก็วันนั้นก็จบไปวันที่2นะครับพอวันที่3มาไปเรียนทีนี้คุณครูเขาก็พาสอนถอยเข้าซองอะไรเนี่ยทั่วไปปุ๊บเสร็จแล้วก็พาออกถนนใหญ่นะครับทีนี้ออกถนนใหญ่นี่คือวิ่งเส้นออกต่างจังหวัดเลยนะครับผมบอกครับคุณครูครับวันนี้วันที่3นะคือออกถนนใหญ่เลยเหรอนะครับก็ครูบอกไม่เป็นไรไปกับครูไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาก็โอเคครับเราก็มั่นใจในตัวครูนะ